ายทิ้งไอ้เหี้ยขายได้ป่าวะ
เรวจิโนเควะคุไร
คุยอะไรล่ะ
อ้าวเอาเรื่องเอาเรื่อง
ขายไม่ได้ว่ะ K2
ขายตัวดิ
โอ้
เชียงแมป
ตังค์ไม่ค่อยจะมีใช้เลย
อ่ะช่างแม่งพิมพ์ภาษาไทย
เรียวกาวากาเทคิโนคุรา
เปลี่ยนด่าน จ้ะ เดี๋ยวแม่งด่ากูบอกไม่พอใจเล่นห้องอื่นครับ ปิ้วกระเด็น
เออไม่พอใจเลยเขาอื่นครับ แล้วก็ออกไป3คนเลยใช่ไหมปืน
อ๋อ
ใช่
อ้าวเครื่องบนเหรอ
บ๊ายบาย เอาละครับยังนิ่งอยู่ครับจังหวะนี้ โอ้โหเขายื
สุดพวยโจจา
นยันว่าเขาจะเล่น Deathless เอาละครับเขากดด้วยไม่รอด้วย ชัดเจนว่ามันจะเล่น Deathless
ทำไมวะ ไปเล่นซอมบี้กันเปล่า
นั่นแน่ นั่นแน่ อยากได้แสลง
<laughs> ซอมบี้ normal พอแล้ว โอเคป่ะเปิด
เออ
อะไร
เล่นซอมบี้กัน
คิดไงอยากเล่นซอมบี้วะฉัน เพื่อฟุกได้แฉลงใช่ไหม
เออ มันมีไอ้นี่ให้หมุนไอ้นี่ด้วยหมุนซอมบี้ด้วย
อ๋อเจ้าไอ้นั่น
เออนี่เนี่ยกูมีอะไรไม่รู้ item มันบอกอะไรอะเพิ่มโอกาสในการได้อาวุธดีๆจากกล่องสุ่มในโหมดซอมบี้
ก็นั่นแหละ
ตะดึงตะดึง
เวลา มันจะมีซื้อกล่องสุ่มในโหมดซอมบี้สุ่มปืนมายิงซอมบี้มึงจะมีโอกาสสุ่มได้ปืนดีๆไงไม่ใช่ปืนกะโหลก
อ้าวเหรอ กูก็นึกว่าสุ่มปืนข้างนอกโคตรเหี้ยเลย
บ้า บ้าบ้าบ้า
เลวจิโนเคนโนคุไร สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็
ปืนไฟมันน่าจะแบบบอกหน่อยนะว่ายิงโดนเฮียกูก็เดินไป
ปืนไฟนี่ปืนใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
การ รัชกาลที่สมเด็จเนี่ยนะ ปืนใหญ่ไม่ต้องสมัยนั้นหรอกสมัยนี้ก็มี เนี่ยอยู่ที่เป้ากูเนี่ยปืนใหญ่
ใหญ่แล้ววะ เดี๋ยว <laughs> ใช่เหรอ
เออ
โคตรเถื่อน
แต่มันปรับเปลี่ยนใหม่ให้มันเข้ากับยุคเข้าสมัย
ไอ้แคนนู้นโหดเปล่าวะ
ก่อน มันยิงเป็นกระสุนนะของกูยิงเป็นน้ำ
โหดโหดจริง
ไม่รู้สึกยาวโล่ง
เจงเจอดาว คาคุเฮ
กลางมีเปล่า
ยิงขี้แตกตาย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ช่วยบางทีไม่จำเป็นก็ได้
ไหนวะไม่เห็นมีใครเลย กลางก็ไม่มีไม่แก
อ้าว <laughs> กูยิงโดนไปแล้วแต่กูเสือกหยุดยิงอะไรของกูเนี่ยอยู่เกิด
มันอยู่ไหนวะ เกิดมานะ
เย็ด
เพื่อนก็อยู่เต็มไปหมดเลย
เฮ้ยเอ้ามุมเนียนตรงนี้ก็มีเหรอ
เย่ กากคูเย
ไม่เห็นนะ อีดอก
่
เมื่อกี้ใครส่งข้อความมาวะ
กูทักแชทไป
ครับ ตอนนี้คะแนนนำ1-0ครับจากทีมโคตรฮาปะทะทีมโคตรเอา เราโคตรฮามันโคตรเอา
โอ้ยเนี่ยเอาเลยสัตว์ลงไปนอนเลยกู
โคตรเอาโคตรเอา กูเอาไม่ได้ ครับจังหวะนี้ตีแม่งยังเล็งๆอยู่ครับถามว่ามาให้ยิงไหมไม่มีไปเอไปตีไป
มากำลังมา
มันก็รอ จะพกว่าทำไมมือสไนต้องใจนิ่ง มือสไนต้องใจนิ่งศัตรูมาต้องไม่ยิง
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเขารู้ตัวเว้ย ครับเรียบร้อย เรียบร้อยไอ้ตีบึ้มไม่โดนเสือกกระโดดไงมึง
ทำห่าอะไรเนี่ย
เออ
พอแล้วเลิกเล่นแล้ว
เป้า เมื่อกี้มึงไม่ได้สะบัดหรอกมึงยิงปุ้งมึงยังไม่ทันกระสุนยังไม่ถึงออกจากลำเลยกระโดดซะละ
ไม่รู้กูเป็นโรคอะไร
โลกร
แย่โรค
กระโดดเสัร็จ
กเธ
นี้แก้ไม่หายด้วย
เป้าก็เลย
อเสมอ เฮ้ยใครยิงวะเฮ้ย Take cover มันตายไหนเนี่ย
เขาว่าหมี
ปืนมีปะ
มี ทั้งเกิดมา
ยาวเต็มเลย
ใครวิ่งกลางวะ
พวกกู
อุ้ยอะไรวะ โคตรเหี้ยเลย
โอ้ แมนอยู่
แม่งแม่นจริงอ่ะ เคทูมาเล่นเดี๋ยวไอ้เคทูมันเรา
เฮ้ยเบลอแบลแบล
อ้าว เกิดมันอีกอะ
คุยเกิดมัน
นั่นไงนั่นไงอยู่ในโมงอยู่ในโมง
เอาจังหวะนี้ครับ KZB นะครับโอ้โหบอกชื่อเฟซเสร็จสับ เอาละครับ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 FB
ใช่อาชีพไฟเขาเหรอ
คงไม่ได้ย่อจาก IG นะตี อัพเล็งเล็งไป
ไหนวะ
โอ้โหโอ้โหเกิดอาการยิงกล่องเล่นโผล่ไหมโผล่ไหม
ไหนวะ FB
โผล่ไหมโอ้โหจังหวะในค่ายโอ้ยอันนี้เสือปักตะเข้
โคตร timing
ไหนวะ FB
เอาละครับ KZB ไง
ไหน FB
นั่นไงป้ายมันไม่เห็นป้ายมันเหรอ
อ๋อ
เหมือนมึงเหวออะตี
ไอ้มึงนี่อ่ะตาทำด้วยหีมดปะเนี่ย
ฮ่า ฮ่า
เอาคาคูเย่
ฮ่าฮ่า
พ้อง
ฮ่า
ไอ้ปื๊ดเหรอข้างบนอ่ะ นึกว่าไอ้ตีจะปาแฟดใส่อยู่แล้วเมื่อกี้
อย่าเลย
เกือบแล้วเมื่อกี้
แค่นี้กูมองแทบไม่เห็นแล้ว
อย่าเลยอย่าบอกที่ฉันเลือก
เอ้า
อ้าว
เลย
กูออกไปกูก็ตายตลอดเลย
อะไรวะ ปอดตัวหนึ่ง
โผล่หน่อยดิ ไม่ทะลุวะ ทะลุให้กูหน่อย พอหน่อยพอหน่อยพอหน่อย
ทะลุกล้องเหรอ
ไม่สังกะสี พอหน่อยพอหน่อย โอ้ยควยไม่โผล่วะ
มันออกไปขวาแล้ว ขวาแล้วเปิดไปดิ
เบิดหมดแล้ว
โอเคเอ้ย โอ้ยไม่มีกล้องให้กูอีก โอ้ยไอ้เหี้ยมันขึ้นเบียงแต่เมื่อไหร่วะ
ข่วย เมื่อกี้จะเอาตัวเชี่ยบ่อมันเอาไม่ได้
สไนเป็นอะไรกันช่วงนี้ <coughs>
มันยิงไปยังไงก็ติดสังกะสี
เออกูได้สไนให้
เมื่อกี้เราลืมลงอาคม
โอ้ตายสี่แล้วว่า
อะไรอะไรอะไร
<laughs>
ฉันจ้าเดอะมู
ยาวมี
เตือนเป้าไว้นะเพื่อน
บอกว่าวะ
บ่ไม่เห็น อ้าวกูมารับกระสุน
What the fuck
แทน เฮ้ยมันอยู่เกิดมันเลยอ่ะข้างในเลยอ่ะ เซอร์กิตอะนะ
ไอ้ปื๊ดเรียบร้อย
เป็นลม
ไอ้เหี้ยมันแบบมันโผล่มาซะแบบกูแบบยิงไม่ถูกเลยไอ้เหี้ยก็แบบค่อยๆทุบค่อยๆโผล่อ่ะ กูไม่รู้จะยิงยังไงอ่ะไอ้ดอก
อ๋อเมื่อวานครับ
โอ้ยเหี้ยรู้สึกอนาถสัตว์อะตอนนี้
โอ้โห
เฮ้ย
เก็บไปหมื่นนะครับเก็บไปหมื่นเลย
อ้าว ไอ้เหี้ยนี่มันโหดจังวะ
มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นละพายเรือ
พายเรืออองแอง
แค่ขี้มูกเลยกู
ตั้งชื่อโคตรเหี้ยเลย มึงดูบูเลตตินดิสีเหลืองข้อความ
บุลเลตหายมันเหลืออยู่คนเดียว
ไม่ใช่หมายถึงไอ้นี่คือข้อความสีเหลืองข้างๆอ่ะ
ถามว่าดูทันไหม
มึงกด enter ดูดิ
เออไอ้สัตว์
ไหนวะ
สีม่วงๆอ่ะ
เย็ดถีตีเย็ดถีตี
อ๋อฮะ
น่าเห็นไหมมันยิงนัดเดียวตายเลยอ่ะ
ไอ้ตีก็ยิงหัวไงเดี๋ยวก็ตายอยู่แล้วเรื่อง
ยิง
อ้อ
ธรรมดา
ผัว
ที่เลย
ยิงผัวแป๊บเดียวก็ตายแล้วยิงผัว
ทำไมกูยิงหัวไม่ตายวะ
มึงยิงผัวสิอย่ายิงหัว
<laughs> หัวไม่ตีนะ
ยิงผัวเขาแล้วเอาเมียเขาเป็นเมียเรา
ยิงหัวแม่ตีนมันไม่ตายอ่ะ <laughs> ทำไงดี ยิงหัวแม่ตีนมันไม่ตาย เฮ้ยบีน่าจะมา
เปิดแม่งควยยิงเผื่อแผ่กูมั่งก็ได้
โอ้เฮียกูเพิ่งยิงได้ตัวเดียวเอง
พอดีกูสไนคือกันไง
อุ้ย
เป็นแต่เทือกทากเทือกเทือกเทือกทาก เอา
เกิดมันเกิดมัน
โอ้โหเพื่อน
เพื่อน hello my friend hello my friend ปิ้ง
ชิกาดูด
มองตีเห็นไหมเห็นตีไหมมองตีเอาก็ได้เพื่อนเอาขวา
ไม่มีไม่มี
ยิงดิ มะพร้าวแก้ว นี่ดูคนหล่อด้วยนี่ ไม่เก่งแค่พอเล่นได้
แปดเหี้ย ใครวะ อ๋อ
กูเนี่ยไม่เก่งแค่พอเล่นได้เลยไม่เก่งเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหจังหวะนี้ช็อต
เฮ้ย
love ไป
เย็ด เอ๊ะ
love shot นั่นเอง เอาละครับเรามาดูอะไรก็ไม่รู้ เอาครับเพื่อนเก็บไปอีกหนึ่งครับ 3-1ครับ
เอ๊ะ
จะพลิกเกมกลับมานำ8 ล้านต่อหมื่นได้หรือไม่
ปิกเกมก็เผ็ดสิครับ
เรียบร้อยยังว่าได้ยังว่าได้ปั๊บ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 
ถ้ารถเกิดมัน
ไม่เอา ไม่เอาเรากากเรา
วิ่งไปขวาไม่ไป
สู้พวกเขาไม่ได้
ครับ ยังไงยังไงโอ้โหสองคนนี้วัดกันนานมาก ไอ้เหี้ยกรุงศรียังไม่ทันยังตั้งแต่กรุงศรียังไม่แตกอ่ะ
ใครวะ
จะตอนนี้โอ้โห ตอนนี้เขาไปไหนถึงไหนแล้วเนี่ย ดิแม่งวัดกันโคตรนาน เอาครับ เล็งตีไปยิงเราปาตีนไปเดี๋ยวก็ตาย
เฮ้ย โอ้ดีเลย
เอาครับ18เยียเดินมาบอกทำไรอ่ะ
เพราะชีวิตคือชีวิต
ใจพบแต่จิวมันเป็นมัน
เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป ยาวเดินเข้าได้แล้วอ่ะ
ก็เดินไปดิ
ไหนอะ
เดินพระเดินได้ก็เดินไปสิพ่อ
เดี๋ยวได้เดินไปเลย
โอ้ยแค่อย่างเยอะ ช่วยกูด้วยช่วยยาวด้วย
อยู่บนระเบียงไหนเหี้ย
คำคมชะอมท่อ หน้ารถยาไอ้หน้ารถเกิดมันตัวหนึ่งร้อยโอ้เจ็บหนึ่งเจ็บสองไม่หมดนะครับ เรียบร้อยครับเดอะมวยหัวคอต
อ้าวเปิด
พี่สะบัด
อ้าวเปิด <laughs> ทำไมทำร้ายกันอย่างนี้ล่ะ
พี่สะบัด
คือกูยิงอยู่ไง
<laughs> พี่สะบัด คือพี่สะบัดไงน้อง
<laughs> ทำไมพี่ทำกันอย่างนี้อ่ะ เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป
พี่ตีครับแล้วทำไงถึงไม่ให้แบบให้แบบไม่เลิกอะครับพี่
เออก็นอนอยู่บ้านดิ
ยิงกูไม่เงี้ย
นะทำไมวะ
เลิกไป
ฮะมุกเฮียอะไรเนี่ย
เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป
โอ้โห Hello my friend
อ่าน
อ๋อจังหวะนี้ไอตีหมดแม็กไอตีหมดแม็กโอ้โห
เย็ดโต
เขามีแต่พี่ตี100ศพอันนี้พี่ตีหมดแม็กนะ
ดูดิแม่งโคตรนิ่งเลยโคตรชอบเลยเกทูเนี่ย
เด้งเด้งเหมือนหน้าเหมือนนมแนทเลยอ่ะ
ไม่มันนิ่งไง
จบเลย
ตีนมแนทเด้งไงกูถามจริง เอาจริง
เฮ้ย
ไม่รู้
มึงเคยมองนมแนทไหมกูถามจริง
เฮ้ ย
ไม่เคย
เอาเอาดี
เออจริงๆ
เอ้า
ๆแล้วเจอหน้ามองอะไร
ไอ้เฮียโคตรเนียน อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
เจอหน้าก็มองหน้าดิ
อ๋อ ตีบอกจะมองหน้าจะมองนมยังไงแค่มองหน้าเราก็เขินแล้วว่ะ ว้าใช่ปะ
อ่าเอาเรื่องเอาเรื่อง
ใช่ปะ
เออ
ว้าวเฮียคุยเพลินลงไปอยู่ข้างล่างเลยคุย
โอ้ย <laughs> ดูดิเหี้ยปักหัวเพื่อนก็ดีเลยมีด
โล่งอ่ะน่าจะแคมป์เกิดอ่ะ
อ้าวฝ่ายแฟดกูเองไม่ต้องถามว่าแฟดใคร โอ้ยเมาเลยอย่าเมาแฟดเลย
เฮ้ยทำไมเพื่อนตายล่ะ
ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตาย
ปืนวนเวียงวนเวียง
หัวใจ
ดูแล้ว
มันทนเฮ้ย
โอ้ยไอ้เฮียมันยิงกูโดนนัดเดียวกูตายเลยอ่ะไอ้เฮียกูเอ้ยมาแล้วตี
ไอ้เหี้ย กูเห็นแล้วกูยิงไม่ได้กู reload อยู่
เอ้ยมาเก็บปืนในปืนไม่ได้อ่ะ
กูสับอยู่เก็บไม่ได้มันจะอยู่ที่มืออ่ะมันจะเก็บไม่ได้
โอ้ยเลย อะไรวะ งั้นได้ยิงเรา
มันต้องเก็บ แหมไอ้ดอก
น้องตะโขบอ่ะ <coughs> มาเรานี้เลยดีอะ เชแท็กเลยเดีย เชแท็กนี่ปืนกลป่าวะ
ไอ้ตี ไอ้ตี
ปืนกลเถอะเพื่อน
ไอ้ตีเวลาเจอผู้หญิงมองอะไรก่อนเอาไอเดีย
มองหน้าอ๋อเรื่องจริง
มองหน้าเสร็จเลยจ้ะ
เย็ด
แล้วก็
พ่อ มองหน้าเสร็จแล้วยิ้มเลยอ่ะ
<laughs>
มองหน้าเสร็จแล้วอะไรจ้ะเอา3 step พอ
หาสเต็ปอะไรวะ
มองหน้าก่อนมองหน้าเสร็จปุ๊บมองอะไรต่อ
มองขา
มองขา
มองขาเสร็จปุ๊บ
มันพี่อะไร
ไม่มองว่าดิมองว่ามีขนหน้าแข้งเปล่า
ขาขาวอ่ะขาขาว
เออถึงใช่ผู้ชายแท้เอ้ยผู้หญิงแท้หรือเปล่า
เราไม่ใช่แท้ด้วยเรียบร้อย
เอ้ย
อ๋อที่มึงชอบไอ้แนทนี่คือมึงนึกว่ามันเป็นผู้ชายแท้
โอ้มึงแม่นมากอ่ะ
เออ
อ๋อที่ชอบนี่เพราะว่าผู้ชายแท้ก็เลยชอบไม่งั้นก็ไม่เอาใช่ เออ พอมองขามองอะไรต่อแต่
โอ้อย่าถามเลยครับ
เอา
เฮ้ยอย่าถามเลยว่ะ
เฮ้ย มองอะไรต่อเอาดีเฮีย เนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มองหน้ามองขามองอะไรต่อ
โอ้ยเฮเค ไออินดี้ว่าที่ยิงมึงอะ
เออนั่นแหละ
โคตรแม่นเลย
แม่น
มองหน้ามองขามองอะไรตี เอาดีๆมองอะไร
เดี๋ยวแล้วไม่บอก
เอ้า
ไม่มีความจำเป็นต้องบอกมึงเลย
มองอะไรโอ้โหไอ้ควยบอกมาขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาดี
รู้แค่นั้นแหละพอแล้ว
ฮะ
รู้เลยเยอะแยะ
รู้แล้วไอ้เหี้ยมองหน้ามองขาบอกได้อันนี้บอกไม่ได้
มองนมไอ้สัตว์
แม่งมองนมแน่เลยไอ้เหี้ย กูว่า
<laughs> ก็นั่นแหละ
คิดได้นะ
จะใจละ
ไอ้เหี้ย
ชัดเจน ตีแม่งไม่เหมือนกูนะเว้ย
ไม่มองไหนหรอกไอ้เหี้ยก็มองนมมันแหละแหมไอ้ดอก
ไอ้ตีมันมองหน้าก่อนใช่ไหมของกูอ่ะ พอเจอผู้หญิงปุ๊บกูมองกระเป๋าตังค์ก่อน เสร็จปุ๊บกูมองว่าเก็บไว้ตรงไหนฮะพอมองเก็บไว้ตรงไหนปุ๊บกูมองว่าเออเขามากับใครหรือเปล่าพอไม่มาปุ๊บกูก็ขโมย
เฮ้ย โคตรเหี้ย
กูว่าแล้วทำไมแม่งรวย
เฮ้ยโอ้เกือบ จะหนีสักหน่อย
เกิดมันไม่มี
ส่วนไอ้เปิดนี่มองหน้าแล้วยิ้มให้ยิ้มให้เสร็จปุ๊บจัด
เหรอ
เฮ้ยมีตัวหนึ่ง
เย็ดเลย เฮ้ยเปิดหน้ารถ หน้ารถ เอาอะไรมึงเนี่ย นั่นแหละ
น่ะไม่ตายวะ น่ะ หรือว่ากูยิงไม่โดน
มั่วมึงยิงไม่โดนมากกว่าตี
เห็นตีนปะตีเห็นตีนปะ อ้าวโดนหลอย
อ้าวนั่งข้างมา พอแล้วกูเลิกเล่นสไนแล้วไอ้ห่ำ หมดอารมณ์ปืนก็หนัก
จากเราได้เปรียบจะเสียเปรียบไปในที่จาก5-2แม่ง
เอ้ย
เหลือ 1-1
มึงมันสแนปมายิงกูตายเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยรถคันนี้มันพังยังวะ
ฟังแล้ว
พังแล้ว
เอาดิโอ้โหยิงไม่โดนว่ะ
ยิงไม่โดนเลย
เอาหน่อยเว้ยเพื่อน สโมกไป มาขวา
พังอะไร เฮ้ยโลมันรู้ได้
สวย
เอ้ย
ไงวะ
ฮะ
เห็นนี่เหี้ย
อะไร
ทำไมกูไม่เห็นอ่ะ
เหมือนมึงเหวอ
มันฟังเสียงเอาก็ได้แล้วเมื่อกี้กูยังบอก
กูไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ก่อนมันวิ่งไปอีกว่าขวา
กูไม่ได้ยินเสียงอ่ะทำไงดี
ใส่หูฟัง
อยากให้เธอได้ยินเสียงใจของแนทว่าแนทนมเล็ก
ใส่อยู่
โอ้ยอยู่บนระเบียงตอนไหนเนี่ย
แค่ไหน เฮ้ยเจ้าป้าเขาจะเบื่อแบะ เล่นสไนดีกว่าวะขี้เกียจวิ่ง
ใครแม่งวิ่งบีเต็มหมดเลยวะ
ไม่ว่านานเท่าไร รัก ยังตรึง
เฮ้ยของโคตรดี หุ่นโคตรดี ตีแม่งหุ่นโคตรดีเลย
หอมจะตาย
หุ่นโคตรดี
ใกล้จะตายแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
ถ้ามึงตายกูขอไอ้นี่แล้วนะไอ้ประตูเงินประตูทองอ่ะ
คืออะไรวะ
เข้าเอได้แล้วเหรอวะ โคตรไว
โอ้ยเหี้ยมัน
ครับหูเย่
โคตรเก่งเลย อุโมงค์นะจ๊ะอุโมงค์ อุโมงค์มานะ
ระเบิดถูกติดตั้งแล้ว เข้าไปป้อง
พุ่งโอ้ยเกือบได้เลยโล อุโมงค์มาอุโมงค์มาเกิดเรามา
เอ้า
อ้าว
มาสองทางเลยหา
ตรงนั้นแหละปืนมี
เมื่อกี้เก็บได้นะตีนะ
เออ
แห่ แห่ แห่
ไม่โดนได้ไงวะ
ไม่รู้
นั่นดิ
เอาแบบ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 บูบูแบบบูแบบ
กูไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมไม่โดนเว้ย
โอมรถจงติดรถจงติดโอ้โหแม่งขึ้นทางด่วนมาไอ้สัส
วิ่งโคตรไว
ไฮเวย์ ไฮเวย์สัตว์
เราพลาดการทำลายเป้าหมาย ปฏิบัติการล้มเหลว
ฝั่งแม่งก็โหดเนาะ
ก็เรื่อยๆนะกูว่า
ที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
กูยังยิงยังสู้ยังยิงสู้ได้ก็โอเคอ้าว
อ้าว เมื่อวานเว้ย
เรียบร้อยไปหนึ่ง
เออไอ้เหี้ยนี่เมื่อกี้ก็โดนกูยิง
ใช่เมื่อกี้มันโดนมึงยิงเหรอ
เออ
อ้าวเฮ้ยลืมไปกูสไนตีกูวิ่งมาจะดันไปนู่นเฉยเลย
โอ้โหสองตัว ชะไนแหละ ปืนแน่เลยสิ่งอย่างเงี้ย TRG จริงด้วย ปื๊ด อุ้ย
สวย
โลแม่งโคตรแม่นเลย
เกือบตายแล้วมึง
อยู
สะบัดเอาด้วยไม่ได้เล็ง
่ทาง ยาวนะระวังระเบียงนะ
กูดูเกิดด้วย ขาคุเย่ลงบีไปเลยลงบีไปวางเลย
เจ็บ
หก ฮะ
ตาย
ฮะ
โทษช้าไป
ไม่มี
กูนี่เป็นตัวแท้งเลย
มีแต่ข้าว
เฮ้ยโหในบีมีเหรอวะ
กูไม่รู้กูเมา มาดิเอาดิเอาหน่อยดิโอ้
เอาไอ้เหี้ย
แล้วปฏิบัติการล้มเหลว
8-6ว่ะ เมื่อกี้กูจะลงวิ่งลงบีเฉยเลยเตะเมื่อกี้ที่กูวิ่งไปกับมึงอะ
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
คิดอีกทีอ้าว ตาในนี่หว่าลืม อ๋อแล้วกูวิ่งกลับมาไหม อีแค่ดีโจตีตาโตตาโตตาโตโตตาตีตาตา
แล้ว หนูเป็นไงเนี่ย แข็ง
อืม
ตีตา
หลังกลับมาบ้านมึงออกมาเดี๋ยวรู้อยู่แล้วมันต้องพก
เฮ้ยโอ้โห ตอนแรกกูคิดว่าบ่อไม่มีเว้ยกูคิดว่าบ่อเป็นเพื่อนเราไอ้เหี้ยกูไม่กินบ่อเฉยเลย โคตรเมา เล่นปืนกลดีกว่าวะให้มันสูสีกัน
ชีวิตแห่งชาติดีคืออะไร
เราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
ขาขาขาคูเย่9แล้วว่ะ
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
เรียบร้อยอีกหนึ่งศพ จบก่อนจากหรือจากก่อนจบจบไม่จากแล้วก็ฉากไม่จบ
เฮ้ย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 ยาวกำลังมาแป๊บนึง
พูดอะไรของกูเนี่ย เมื่อวานเว้ย บนเวียงเจ็บขอบคุณ thank you my friend thank you my friend thank you my friend สูสีหน่อยเว้ยสูสีหน่อยเว้ยสูสีหน่อยเว้ย ไอ้นี่เอ บึ้มพอดีเป้าเลย เฮ้ยบอกต้องทำที่อะไรมากวิ่งมาโดนเป้าเอง
ฮะ อะไรนะ
ไปวางเอไปวางเอไปเอด้วย ทำลายรถ
ระเบิดถูกติดตั้งแล้วเข้าไปป้องกันที่พื้นที่ A
ยังไม่แตกอ้าวไม่แตกอ้าวไม่แตก ไปจะระเบิด มา
เอาทางเกิดแน่เลย
กูไม่รู้เพื่อนมันก้มหน้า เล็งไว้ก็ได้เปิด เกิดมาเดี๋ยวเพื่อนมันเอาเอง มาทางมึงมาทางมึงมาทางมึง
เฮ้ย ยาวมายาวมา
มาทางมึง อูดปื๊ดเมื่อกี้ถอนซูม timing ไอ้เหี้ย
เอ้า เอ้ารอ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 
ไอ้เหี้ยแบบอะไรมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สำเร็จภารกิจ
<laughs>
เมื่อกี้ตอนมันวิ่งมามึงสอนซูมพอดีเลย
เออ timing ไง ไม่ยินเสียงเลยเมื่อกี้
ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
โอ้ใจคอแล้วไม่มีใครโดนขวานเลยเหรอโอ้น้อยใจว่ะ บ้านที่ขาดข้าวหุงคน อยากให้เจ้ามาหุงคนคงคังคงคังคง โอ้
หลังเรามาเหรอวะ
ระเบิดถูกติดตั้งแล้วเข้าไปป้องกันที่พื้นที่ A
วางแล้วเหรอวะ
อ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนไหวแชทแด้งมา พี่ตีอยู่ไหนวะ คือแห้งแล้วบอกโอ้โหจังหวะนี้
อืม
เดอะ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 มันแล้ว รอเอาไปแฟดไปแดกแล้วมันบอก
โอ้ยเฮียเอ้ยไม่ทัน
MG4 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 เฮ้ยเพื่อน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 มันแก้เพื่อน Hello my friend Hello my friend Hello แก้เสร็จแล้วมั้งไอ้
พลาด
โอ้ยเฮีย
การล้มเหลว
เหมือนมึงบ้า
แก้เสร็จแล้วมั้ง
ไอสัตว์
กูเลยยอมมันเลย ยอมจริงๆนะยอมจริงๆ
เอาเวลานี้ไปวางระเบิดไปปาระเบิดแฟลชเนี่ยนะไอ้เหี้ยชีวิตความสมองไอ้เหี้ยไปหมดละ
เหนื่อย
เหนื่อยเลย
<sighs> กูท้อเลยเจอเมื่อช็อตเมื่อกี้ไป เหนื่อยใจเลยเฮีย
ปวดขี้เลยขี้ดอก
อย่างน้อยกูควรอยู่ที่สี่นะเนี่ย ทำไมเอาสีไปไหนอะ